สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเครื่อง Epson แอล สามร้อย นะครับผมเครื่องที่เราเปลี่ยนตัว เซนเซอร์กระดาษไปนะครับผมก็คือวันนี้เราก็จะมาล้างหัวพิมพ์นะครับ เพราะว่าหัวพิมพ์มันไม่ออกนะอย่างที่เรา test มานะครับผมเมื่อวานนะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะ นะครับหัวพิมพ์มันเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะต้องแกะมาล้างนะครับ ขั้นตอนการแกะหัวพิมพ์เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆสมาชิกถ้าจะทำเองนะครับผม ดูให้ดีก่อนก่อนแกะนะครับผมเพราะว่ามีหลายๆเคสที่สอบถามเข้ามานะครับว่า แกะแล้วใส่กลับเนี่ยเครื่องเปิดไม่ติดบ้างเครื่องมีปัญหาบ้างนะครับผม ก็คือหัวพิมพ์เนี่ยการแกะหัวพิมพ์เนี่ยต้องบอกว่านะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบต้องระวังให้มากนะครับผม อ่าอันนี้ผมจะแกะเครื่องก่อนนะครับ ก็เนี่ยแกะน็อตสองตัวนะครับผม แล้วก็เนี่ยจะมีน็อตนะครับฝั่งละตัวนะฮะ จากนั้นเราก็แกะด้านข้างนะครับ ด้านข้างมันจะมีตัวล็อกนะครับ เราทิ่มเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะฮะมันจะมีสองฝั่งนะครับ นี่ครับ พอเราทิ่มปลดล็อกแล้วก็เครื่องมันจะแกะออกได้นะครับผม ล็อกล็อกก็ตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ทิ่มนะครับ เห็นปะเอาทิ่มด้านข้างเนี่ยฮะมันจะทิ่มล็อกตรงนี้ครับทิ่มตรงนี้ ทิ่มตรงนี้เพื่อที่จะถอดขึ้นได้นะครับผม เนี่ยขั้นการขั้นตอนการถอดหัวพิมพ์นะครับ ต้องระวังจริงๆเลยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ย แกะเองแล้วหัวมีปัญหานะครับ ถ้าไม่ชำนาญนะครับ ก็ส่งร้านซ่อมนะครับ แต่ถ้าอยากจะแกะเองก็ต้อง ต้องระวังนะครับผม อ่านี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขยับหัวพิมพ์ออกมาก่อนนะครับ ผมเห็นไหมหัวพิมพ์มันขยับไม่ได้นะตอนนี้นะ นะครับผมเราก็จะขยับหัวพิมพ์ออกมาไว้ตรงกลางนิดนึงนะครับ ให้มันพ้นกับ ตัวปั๊มนะครับ ผม แล้วก็ดันตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ดันเนี่ยฮะ มีเดือยล็อกตรงนี้ครับ ผม เราผลักเข้าไปนะครับตลับจะขยับได้นะครับ ผมจากนั้นนะฮะเราก็ทำการถอดน็อตตัวครอบนะครับ ผมตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดัน ดันก็ดันไปฝั่งนี้นะครับ ผมฝั่งขวามือเรานะนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็ทำการถอด นะหัวพิมพ์ออกมานะฮะ อันนี้ถอดถอดตลับหมึกออกมาก่อนนะครับ ผม นี่นะครับ มันจะเป็นเดือยล็อกนะครับ ผมแบบนี้นะ เนี่ยครับถ้าหมึกในตลับแบบนี้ไม่มีนะครับ ให้ดูดหมึกเข้ามาในตลับด้วยนะครับ ผมก่อน ที่เราจะทำการ ใส่หัวพิมพ์กลับนะอันนี้เดี๋ยวผมจะดูดให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผม การดูดหมึกนะครับ เราเปิดจุกก่อนนะครับ เปิดจุกทุกจุกเลยนะครับ จุกเติมหมึกนะเปิดออกเลยนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะดูดหมึก ก่อนนะครับผม ดูดทุกสีก่อนนะครับผมเพราะว่าหมึกในตลับไม่มีมันอาจจะทำให้หมึกไม่ออกได้นะครับผม สลิงดูดเสร็จก็เช็ดมาหน่อยนะครับผม ก็ดูดสีต่อไปได้เลยนะครับ พอเราดูดหมึกเข้าในตลับแล้วก็จุกเดี๋ยวก็ปิดได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เหตุผลที่เราเปิดตอนดูดนะครับเพราะว่าถ้าเราปิดไว้แล้วดูดนะครับมันไม่มีอากาศอะเวลาดูดเข้าไปนะครับหมึกมันอาจจะวิ่งย้อนได้นะครับผมเราก็เลยต้องเปิดก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการนะครับผม นะฮะแกะ ฝาครอบสายแพรนะครับเอาไขควงปากแบนเรานะครับเห็นไหม ทิ่มเข้าไปตรงแล้วบิดนะฮะบิดอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมบิดอย่างนี้มันก็จะหลุดออกมานะครับผม แล้วก็ถอด นะครับ ตัวรับตลับนะครับผมเอาไขควงทิ่มเข้าไปนะครับมันจะมีเดือยล็อกด้านข้างแล้วใช้นิ้วมือหนึ่งนะครับดันขึ้นมานะครับดันแบบนี้นะครับอ่าแล้วปล่อยแล้วใช้นิ้วหนึ่งจับไว้นะครับแล้วก็ทิ่มอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ยกขึ้นนะครับเห็นไหม เนี่ยเราก็จะทิ่มสองเนี่ยตรงนี้ครับผมมันก็ยกขึ้นได้นะ จากนั้นเราทำการถอดหัวพิมพ์นะครับผม เราถอดน็อตก่อนนะครับเนี่ยขั้นตอนการถอดการใส่เนี่ยสำคัญมากนะครับ คือถ้าเราถอดตอนถอดเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ตอนใส่เนี่ยครับผม ปลั๊กไฟก็อย่าเสียบคาไว้นะครับ ยู เอส บี ก็ถอดออกนะครับผมหัวพิมพ์ต้องให้แห้งนะครับผมไม่งั้นจะมีโอกาสช็อตได้นะครับผม เนี่ยพอเราถอดเสร็จนะครับเราก็ เอาหัวพิมพ์ขึ้นมานะครับก็ใช้ทิชชู่จับแล้วกันจะได้ไม่ลื่นนะครับผม ที่มันติดก็ ใช้พวกครีมพวกอะไรหนีบก็ได้อย่าไปหนีบตรงหัวพิมพ์ตรงนี้มันนะครับให้หนีบตรงนี้พวกนี้มันฮะ ถ้าหนีบตรงนี้เดี๋ยวหักนะครับอย่าหนีบตรงหัวมันนะให้หนีบตรงพลาสติกด้านข้างนะครับจากนั้นนะฮะเราทำการประคองไว้แบบนี้นะครับผมระวังสายเส้นนี้หลุดนะระวังเลยนะครับผมอันนี้เน้นย้ำต้องระวังนะครับเส้นนี้นะถ้าหลุดในงานยากนะครับต้องแกะ เพื่อที่จะใส่ด้านหลังนะครับพอเรายกมาแบบนี้เบาๆใช้นิ้วนิ้วหนึ่งนะครับดันตรงนี้หน่อยนะครับผม ครับดันหน่อยนะครับเพื่อที่เราจะทำการถอด สายแพรออกมาเห็นไหมครับผม พอเราถอดสายแพรออกมานะครับเราก็จะล้างหัวพิมพ์นะครับโดยการใช้น้ำหมึกอ่าโดยการใช้น้ำยาล้างนะครับในเวลาเราถอดมาล้างเนี่ยแถวนี้มันจะมีโอกาสที่ชื้นได้นะครับเวลาใส่กลับต้องเป่าให้แห้งบางคนบอกว่า ผมเช็ดแล้วเนี่ยเช็ดแห้งแล้วนะครับเราไม่รู้ว่าข้างในนะครับมันจะมีแผงวงจรเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันชื้นอยู่หรือเปล่านะครับมันต้องใช้ไดร์เป่าให้แห้งนะครับผม อ่า คราวนี้ผมก็จะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับผม ดูดน้ำยาใส่สลิงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้างนะครับผม จากสีดำก่อนที่มันขาดนะครับผม อันนี้สีน้ำเงินเห็นไหมครับสีน้ำเงินออกร้อยเปอร์เซ็นต์ดูจากเส้นเส้นสีที่มันออกมานะครับผมเห็นไหมไม่มีแหว่งนะครับผมไม่แหว่งเลยนะเห็นไหม นะครับผม สีต่อไปแล้วก็สีแดงนะครับผม อ่าสีแดงในหัวขาดนะครับผมเห็นไหมหัวมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหัวมันแหว่งเห็นไหมฮะ เส้นน้ำหมึกออกมาเนี่ยมันแหว่งนะครับผม เนี่ยเราอาจจะต้องแช่หัวพิมพ์ สีแดงไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเช็คสีเหลืองก่อนนะครับผม สีเหลืองก็ขาดนิดนึงนะฮะขาดไปหนึ่งสองจุดนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่าจะขาดไปสองจุดนะครับผม ดูเส้นที่มันออกใต้หัวพิมพ์นะครับผมถ้ามันดันไม่ออกหรือมันแหว่งเราอาจจะต้องแช่ทิ้งไว้นะครับผม อันนี้จะเป็นสีดำนะครับผม เนี่ยสีดำขาดเยอะเลยเห็นไหมครับผม เนี่ย เนี่ยมันแหว่งเยอะเลยนะครับผมเห็นไหม ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับ เนี่ยเส้นมันจะออกมาแหว่งนะครับผม ในลักษณะนี้นะครับถ้า ตามจริงถ้าของผมเนี่ยถ้ามันใช้น้ำยาอย่างเงี้ยผมจะแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก อ่าสองถึงสามชั่วโมงนะครับมันจะละลายสิ่งสกปรกใต้หัวพิมพ์ก็จะแช่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองแช่ทิ้งไว้แบบนี้สักสามชั่วโมงดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาเทสไปพร้อมกันหลังจากแช่ไว้สามชั่วโมงแล้วหัวมันจะออกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะแช่ไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวแช่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ อ่าหลังจากที่ผมแช่หัวพิมพ์ไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัดน้ำยาดูอีกรอบหนึ่งสีดำนะครับคราวนี้ดูนะครับผม เห็นไหมครับคราวนี้ สีเรียงออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมครับ ช่องว่างของหมึกจะไม่มีแหว่งนะครับเห็นไหม นะครับผม อันนี้ในลักษณะนี้นะครับผมก็น่าจะใช้ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมแต่นะครับผม แต่ ขั้นตอนพวกการถอดหัวพิมพ์การแกะหัวพิมพ์นะครับผมส่วนมากเพื่อนสมาชิกจะคือถ้าแกะเองมันมีโอกาสที่จะหัวช็อตนะครับคือบางทีเราแกะเนี่ยมันชื้นมันสกปรกหรือว่ามันชื้นมันมีพวกคราบน้ำคราบอะไรไปติดอยู่ข้างในอย่างเงี้ยฮะคือมันต้องเป่าให้แห้งเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า คือถ้ามันไม่แห้งแล้วเราใส่เข้าไปในเครื่องเนี่ยมันมีโอกาสทำให้นะครับผมตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เนี่ยมันชื้นเนี่ยบางทีเราไม่รู้เราบอกว่าเราเช็ดดีแล้วเนี่ยบางทีมันชื้นอยู่ข้างในเราไม่รู้นะครับผม เนี่ยในลักษณะนี้นะครับผม ก็คือถ้าไม่ชำนาญต้องเป่าให้แห้งนะครับเดี๋ยวอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ที่เป่าลมเป่านะ เนี่ยครับ เราเป่าเข้าไปในเนี่ยในรูเนี่ยครับ นี่ครับคือเราต้องเป่าจนมั่นใจนะครับ ว่ามันแห้งจริงๆนะครับ เนี่ย นี่ครับ ไม่งั้นใส่เข้าไปนี่ช็อตนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมการแกะหัวพิมพ์เนี่ยก็คือถ้า ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสนะครับผมเรื่องเรื่องเครื่องจะพังนะมันก็สามารถแกะเองได้นะแต่ถ้าแบบถึงขั้นตอนแกะหัวพิมพ์เนี่ยคือถ้าไม่ชำนาญก็อาจจะต้องยกให้ช่างนะครับผมในการแกะแต่ถ้าอยากอยากจะลองทำเองเนี่ยก็อย่าลืมเป่าให้แห้งเหมือนผมทำนะครับผมแล้วก็เวลาเราใส่หัวพิมพ์นะครับมือเราก็อย่าให้มัน ชุ่มน้ำหรือมันมีเลอะหมึกเลอะอะไรนะครับให้มันแห้งนะ เดี๋ยวผมจะใส่กลับให้ดูนะครับคราวนี้ นะครับเวลาใส่กลับนะครับก็เหมือนเดิมแล้วก็ระวังเส้นนี้หลุดนะเนี่ยระวังนะเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย แล้วก็ประคองขึ้นมานะครับประคอง สายแพรขึ้นมานะครับผมแบบนี้นะครับประคองมันตรงแล้วก็บิดนิดนึงนะครับดูว่ามันมีคราบเลอะอะไรหรือเปล่านะครับชื้นหรือเปล่าหรือนะครับผม อย่าลืมสายไฟอย่าเสียบคาไว้นะครับจากนั้นนะฮะ อ่าเราก็เสียบ นี่ครับเสียบเข้าไปให้ตรงนะครับผมเห็นไหมพอมันตรงนะครับผม นะครับเราก็บิด ค่อยๆบิดกลับแล้วก็ค่อยๆเอาลงนะครับเห็นไหมให้มันลงในช่องอย่างนี้นะครับผม ให้มันลงพอดีช่องก่อนนะครับแล้วค่อย ยึดน็อตลงไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะยึดน็อตลงนะครับเวลายึดน็อตลงนะครับหมุนแค่พอตึงมือก็พอนะครับเนี่ย แค่นี้มันอยู่อยู่ก็พอไม่ต้องหมุนแรงมากนะครับถ้าหมุนแรงมากเดี๋ยวมันจะหักนะฮะ ตรงปลายมันจะแตกพอแตกปุ๊บเนี่ย หัวหมึกมันจะรั่วหากันนะครับผม นี่ หลังจากนั้นเราก็ใส่นะฮะ ครับแล้วก็ สายหมึก นะครับตัวตลับนะครับผมมันก็ใส่ตามสีแล้วนะครับยังไงมันใส่ไม่ผิดอยู่แล้วแหละตัวใส่ตัวเนี้ยฮะ จากนั้นเราก็เรียงจัดเรียงสายแล้วก็ นะครับเอาตัวปิดนะครับประกบด้านข้างนะฮะ ประกบประกบประกบแบบนี้แล้วก็ดันเข้าไปแล้วกดลงอย่างนี้นะฮะดูนะ ปึ๊บแล้วก็กดลงเห็นไหมครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง print test ดูแล้วกันนะฮะ ว่ามันจะออกหรือเปล่านะ ตัวเครื่องเราไม่จำเป็นต้องถ้าเราจะ test เราก็ยังไม่ต้องประกอบเข้าไปก็ได้นะครับผม เนี่ยขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สำคัญคือขั้นตอนตอนใส่หัวพิมพ์นะครับมันจะช็อตไม่ช็อตก็ตอนที่เราจะเปิดเครื่องนี่แหละครับผม อ่าผมจะเปิดเครื่องดูนะครับ ตอนนี้หมึกในหัวพิมพ์จะไม่มีนะครับผมเราต้องต้องทำการไล่น้ำหมึกให้เข้าหัวพิมพ์โดยการสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับผมหนึ่งรอบนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันจากที่หัวพิมพ์มันไม่ออกนะครับเครื่องมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าเราใส่หัวสายแพรดีหัวพิมพ์ดีหัวพิมพ์ไม่ชื้นโอกาสเสียเนี่ยน้อยมากนะครับผม แต่ถ้าเรา ใส่สายแพรไม่ดีหัวพิมพ์ชื้นเนี่ยมีโอกาสพังก็สูงเหมือนกันนะครับผมเพราะหลักๆเนี่ย ถ้ามันช็อตหัวพิมพ์นะครับมันจะช็อต สายแพรเนี่ยมันจะช็อตลงบอร์ดด้วยนะครับมันจะทำให้บอร์ดเปิดไม่ติดด้วยนะครับถ้าอาการแบบนี้นะครับก็คือเครื่องเปิดไม่ติดเนี่ย มันมีโอกาสเป็นเสียได้ทั้งหัวพิมพ์แล้วก็เสียได้ทั้งตัว MAINBOARD นะครับผม เครื่อง Epson ทุกรุ่นนะครับมันจะหลักการคล้ายๆกันนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกถ้าจะแกะผมเน้นย้ำเลยว่าตรงเนี้ย คือจุดที่สำคัญที่สุดนะครับคือจุดที่เราต้องถอดและใส่หัวพิมพ์เข้าไปนะครับผมพยายามดูคลิปให้เข้าใจดูคลิปให้จบก่อนค่อยทำการแกะหรือประกอบตัวเครื่องเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เครื่องกำลังบูตอยู่นะครับรอให้เครื่องไฟเขียวตัวตรงนี้ค้างก่อนนะครับผมเราจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับตอนนี้ไฟเขียวกระพริบอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอให้ไฟเขียวค้างก่อนเดี๋ยวเราค่อยสั่งล้างหัวพิมพ์หนึ่งรอบนะครับผม ตอนนี้ไฟเขียวหยุดนิ่งแล้วนะครับผมเห็นไหมพอไฟเขียวหยุดนิ่งนะครับผมผมก็จะเปิด โปรแกรมนะครับผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับก็คือเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับก็เข้าไปใน Device and Printer นะครับผม ก็จะเจอเครื่องปริ้นเราเห็นไหมครับ แอล สามร้อย นะครับคลิกขวาที่เครื่องปริ้นนะครับผมแล้วก็มาเลือกคำว่านี่ครับผม Printing Preference นะครับคลิกเข้าไปครับผมเห็นไหมครับก็เข้ามาตรง Maintenance นะครับตรงนี้นะครับผมจากนั้นผมจะทำแบบ Power Clean นะครับผมแบบนี้นะครับผม อันนี้มันจะทำได้วันละหนึ่งครั้งนะครับผม ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็กดถัดไปนะครับคือกด next นะครับผม แล้วก็กด next นะครับผม แล้วกด start นะครับผม นี่ครับเครื่องก็จะทำการชาร์จหมึกหรือล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงนะครับผมนะฮะ เพื่อที่จะดูดหมึกเข้าหัวพิมพ์นะครับผม ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับผมหลังจากที่เราทำขั้นตอนนี้เสร็จเราก็จะมา print test ออกมาดูกันนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่าหลังจากที่เราถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างกันนะครับผม นะฮะอันนี้ก็รอก่อนนะครับให้เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จเดี๋ยวเรามา test ดูอีกรอบนึงนะครับว่าหัวพิมพ์มันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม หลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test ดูนะครับผมว่าหัวพิมพ์มันจะพอใช้ได้หรือเปล่านะครับจากที่มันไม่ออกเลยนะครับผมหรือมันออกแบบขาดจนปริ้นออกมาแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูว่าหัวพิมพ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราถอดมาล้างแล้วนะครับผม หัวพิมพ์ก็ดีขึ้นนะครับผม นะครับดีขึ้นนะครับแต่ขาดอยู่ประมาณหนึ่งสองจุดนะครับสีแดงที่มีปัญหานะครับแต่ลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสนะครับผมเพราะว่าสีแดงอ่ะมันมีปัญหานานแล้วนะครับผมกับสีเหลืองตรงที่ขาดของเก่าเห็นไหมครับผมแต่ลูกค้าไม่ได้เน้นปริ้นสีนะครับลูกค้าเน้นใช้ดำนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองปริ้นดำออกมาดูนะครับว่าถ้าเราปริ้นตัวหนังสือสีดำออกมาเนี่ย อ่าตัวหนังสือมันจะชัดขึ้นหรือเปล่านะครับผม แต่ของเดิมที่ปริ้นออกมาเห็นไหมครับมันหายหมดเลยนะครับผม คราวนี้พอเราปริ้นออกมานะครับตัวหนังสือนะครับผม เห็นไหมครับคือมันขาดไปแค่จุดเดียวมันก็แทบจะไม่มีผลนะครับ เห็นไหมครับผมพวกตัวหนังสือนะครับผมเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับต้องบอกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้คือวิธีล้างหัวพิมพ์ง่ายๆนะครับผมก็คือเราสามารถถอดประกอบออกมาได้นะครับสามารถถอดออกมาล้างข้างนอกได้นะครับก็สิ่งที่ควรระวังก็คือตรงนี้นะครับผม ตรงนี้คือต้องระวังเวลาเราถอดออกมาเนี่ยมีโอกาสทำให้หัวมันช็อตได้นะครับผมถ้าไม่ชำนาญพอก็ส่งช่างนะครับถ้ากลัวว่ามันช็อตแล้วอาการมันจะหนักค่าใช้จ่ายมันจะสูงเราก็ส่งช่างนะครับผมเราไม่ต้องทำเองก็ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะลองทำเองก็แนะนำให้ดูคลิปวิดีโอให้จบนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะประกอบ ดูคลิปวิดีโอให้เข้าใจดูคลิปวิดีโอให้จบนะครับค่อยแกะค่อยทำนะครับผมมันจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ นะครับผม จากนั้นผมก็จะประกอบเครื่องคืนนะครับ ประกอบเครื่องก็ไม่ได้ยากนะครับผมมันก็เป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับด้านข้างระวังโดนสายทับนะครับต้องดูให้ดีนะครับผม แล้วก็ยึดน็อตนะฮะ เท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมในการถอดหัวพิมพ์หรือการล้างหัวพิมพ์นะครับผมเห็นไหมพอเราประกอบเข้าก็นะครับปกตินะครับผมตัวเครื่องนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม อันนี้ก็พร้อมส่งงานลูกค้านะครับผมเพราะว่าลูกค้าก็เน้นใช้แต่ดำนะครับตัวนี้ก็สีก็ใช้ได้นะครับแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าปริ้นรูปถ้าเราตั้งค่าการปริ้นหมดรูปภาพมันไม่มีผลกับการใช้งานอยู่แล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ